มาครับคุณผู้ชมครับและในครั้งนี้เราก็อยู่กันกับ map ของ Anime Guardian กันอีกแล้วนะครับผมนะและในครั้งนี้นั้นผมก็จะมารีวิวในส่วนของตัวละครอย่างตัวละครคุรุมิเป็นตัวละครเกรดอะไรวะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บ Heaven ใช่ไหม ใช่เป็นตัวละครเกรด Heaven ที่เพิ่มเข้ามาใน patch อัปเดตล่าสุดก็คือ f r e e l a n and คุรุมิอัปเดตนี้เลยนะซึ่งตัวละครที่ผมเอามารีวิวในครั้งนี้ก็คือตัวละครคุรุมิเกรด Heaven ที่เป็น buff ของอันติมาเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึงตัวละครตัวนี้นั้นก็เป็นตัวอักษรจีนทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะรีวิวแบบเต็มยศไปเลย ซึ่งวิธีได้รับตัวละครตัวนี้นั้นก็ให้ทุกคนมาที่นี่เลยตรงกลาง มันจะมีในส่วนของด่านของฟรีเลนกับคุรุมิเนาะแน่นอนว่าเราต้องลงด่านของคุรุมิได้รับตัวละครมาแล้วก็รับเศษต่างๆ มากมาย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ แต่แล้วทีนี้นั้นมันก็จะมีของที่ต้องการ EVO เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะอย่างเช่น warp ไปที่ area ไงวะ วิ่งเอาแล้วกันนะผม warp ไม่เป็นโอเค มาที่โซนอัปเกรดเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูของ EVO แล้วกัน คือได้ตัวละครมาแล้วยังไม่เสร็จนะทุกคนต้องทำของ EVO ด้วยก็คือ นี่อันนี้เลย ผมก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะคุรุมิน่ะ นี่ประมาณนี้ก็อย่างที่บอกไปตรงนี้ไอ้3ชิ้นเนี้ยได้จากด่านก็เล่นด่านไปง่ายๆไม่มีอะไรมากเนาะส่วนในส่วนของไอเนี่ยไอ Golden Core เนี่ยที่เป็นนาฬิกาใหญ่สุดเนี้ยถามว่าหาจากไหนให้ทุกคนนั้นเดินมาที่นี่ อันนี้ไม่สามารถหาได้ด่านทั่วๆไปเนาะก็คือทุกคนต้องทำ quest ให้ทุกคนเดินมาในโซนของอัปเกรดเหมือนเดิมตรงหน้าอัปเกรดเลย มันจะมีตัวละครคุรุมิยืนอยู่เนาะตรงนี้เลยนี่ ทุกคนก็คุยกับมันให้เรียบร้อย เราก็รับ quest มาเท่านี้แหละทุกคนประมาณนี้เลย เราก็สามารถทำ quest ของมันได้ ซึ่ง quest ของเจ้าคุรุมินั้นก็ตามนี้ต้องทำการฆ่าคุรุมิทั้งหมด 30 ตัว ก็คือลงด่านตรงกลางเมื่อกี้นี่แหละ 30 ตัวเนาะแล้วก็ทำการ มันจะมีในด่านมันจะมีเขาเรียกว่านาฬิกาให้กดเนาะทำการเทคกดมาเพื่อทำให้ เราไม่ถูก debuff ของด่านก็กดทั้งหมด 20 อันแค่นั้นเองง่าย อันนี้ง่ายสุดแล้ว แล้วก็ทำการเก็บส่วนผสมต่างๆ มากมายในด่านที่ drop แหละทั้งหมดอย่างละ 5 ชิ้นเนาะก็ drop ไม่ยากส่วนใหญ่จะไม่ยากตรงนี้ทุกคน ก็คือ defeat คุรุมิ30 ตัว กว่าจะครบ 30 ตัวไอ้ด้านล่างอ่ะทุกคนเสร็จหมดแล้วล่ะประมาณนั้นเลยเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็สามารถได้รับนาฬิกาแล้วก็อีโวตัวละครอย่างคุรุมิได้เลย ทีนี้เรามาดู passive ดีกว่าว่าตัวละครคุรุมินั้นทำอะไรได้บ้าง บอกเลยว่าหลังๆนี่ AG passive ค่อนข้างที่จะยาวเป็นหางว่าวนะ ถ้าอยากฟังสรุปง่ายๆก็คือตัวละครคุรุมิเล่นยังไง ปล่อยมันตีไป แล้วก็ติดดีวง debuff stun มอน เทคมอนทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นครบ stack ระเบิดตุ้มตามทำให้มอนเดินช้าบวก damage อะไรประมาณนั้นก็คือ debuff มอนทำให้มอนตีแรงโดนตีแรงขึ้น แล้วก็ตัวเองก็ตีแรงขึ้นด้วย แล้วก็รวมไปถึง monster โดน slow อะไรประมาณนั้น และถูก stun ด้วยนะ stun slow มอนถูก damage แรงขึ้นตัวเองตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนี่คือสรุปคร่าวๆปล่อยมันตีไป แต่ว่าทีนี้เรามาอ่านแบบอ่านเลยแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเนาะก็งงยังไงขออภัยก็มันค่อนข้างยาวมากนะโอเคมา ในส่วนอย่างแรกเลยนะ passive แรกของคุรุมิมันบอกว่าตัวละครคุรุมิอ่ะทุกแต่ละ เวลาที่ผ่านไปที่มันยืนอยู่ใน field อ่ะมันจะได้รับ stack time stack ทีละ1 stack เนาะสูงสุด 20 stack ประมาณนั้นบวก damage ให้ตัวเอง stack ละ 4%กับ speed ตีไวขึ้นอีก 2%เนาะก็ทั้งหมด 40%ไม่ใช่ดิ80%กับ 40%เนาะประมาณนั้น แล้วทีนี้ก็คุรุมิไม่โดน stun ด้วยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็รวมไปถึงเมื่อเก็บครบ maximum stack แล้ว เจ้าคุรุมินั้น debuff ที่โดนจากคุรุมิอ่ะจะแรงขึ้นจะแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ 30%อันนี้ก็ไม่รู้ยังไง ถ้าเป็น stun 30%หรอ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน อะไรประมาณนั้นเนาะเอาเป็นว่าโดน stun แรงขึ้นไอโดนแบบพวก damage text จาก debuff คุรุมิแรงขึ้นประมาณนั้นดีกว่าเนาะโอเค แล้วก็ debuff ของคุรุมินั้น จะไม่สามารถรีมูฟออกได้ monster ติดถาวรเนาะประมาณนั้นเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้คำอธิบายไม่มีอะไรมาก อันนี้คุรุมิอ่ะเมื่อทำการโจมตีแต่ละ hit แต่ละ hit อ่ะมันจะทำการ mark มอนทำให้มอนติด stack เนาะสูงสุด10 stack ประมาณนั้น แต่ทีนี้ monster ที่เราได้รับโดน stack อ่ะ จะ เขาเรียกว่าเดินช้าลง 6%ต่อละ stack สูงสุด 60%ลิ้นเปี้ยเลยนะ <laughs> stack เยอะมาก แล้วก็ในส่วนของได้รับ damage เพิ่มขึ้นด้วย stack ละ 7%สูงสุด 70%เนาะประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> stack เยอะมาก stack แล้วก็ stack โอเคมา แล้วหน้าทำไมมันเป็นอานอตวะ มามามาวิ bug เหรอ คุรุมิโอเคมา ต่อ <laughs> stack จนลิ้นเปี้ย stack เยอะมากทุกคน โอเคมา ต่อมาก็คือ เมื่อเก็บครบ 10 stack ก็คือจากด้านบนในตรงนี้แหละ เมื่อตีใช่ไหมตีครบ 10 stack ทำการ burst damage ไปอีก 500%ทำให้ monster ตัวธรรมดานั้นติด stun 3 วินาที แต่บอสจะไม่ถูก debuff ใดๆ นอกจากจะเปลี่ยนเป็นจากตี stun เนี่ยกลายเป็นทำให้บอสอะลดmovement speed 60%และทำให้ damage ที่บอสทำกับเราอะลดลง 40%เนาะประมาณนั้น แต่ทีนี้เมื่อใช้ passive burst นี้ปุ๊บใส่ monster ใส่บอสแล้วจะทำการ reset ใหม่ก็ต้องตีใหม่เนาะแต่ไม่ต้องห่วงตีไวแน่นอน เพราะว่าแค่ passive แรกมันก็มีตีลด cooldown แล้ว เพราะฉะนั้นชิวๆแล้วก็ อะไรอีกว่า อันนี้มันจะทำการ mark มอนใช่ mark มอนในระยะคือมอนที่โดน mark เนี่ยก็โดน damage แรงขึ้นอีก 60%ไปอีกเนาะประมาณนั้น แล้วก็ อันนี้คุรุมิ stun เมื่อตัวละครคุรุมิตีติด stun อ่ะ จะทำการเก็บ domain stack อีกสูงสุด 15%ไอ้15 stack แล้วก็แต่ละ stack บวก damage 8%แล้วก็ stun อัตราติด stun สูงขึ้นทีละ 5%สูงสุดอยู่ที่ประมาณ75 เปอร์เนาะติด stun บ่อยมากประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็เมื่อโดเมนทำการเก็บครบ stack ครบเนาะก็คืออันนี้เมื่อคุรุมิติด stun ติด domain เมื่อโดเมนติดครบ stack 15 stack เนาะก็จะทำการบวก damage ของคุรุมิไปอีก 50%และทำให้ ระยะเวลา stun นานขึ้นด้วย แล้วก็ตัวละครตัวนี้จะไม่ถูก debuff ใดๆ แล้วก็กัน immune ประมาณนี้แหละทุกคนในส่วนของเจ้าคุรุมิก็มีแต่ stun แล้วก็ stack เก็บ stack ครบก็ระเบิด stack ครบก็ debuff มอนติด stack ครบก็มอนเดินช้าติด stack ครบก็ประมาณนั้นแหละคร่าวๆก็ประมาณนี้ปล่อยมาตีไป เราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเนาะแต่ว่าเห็นแอบ spoil มาแล้วก็คือตัวละครคุรุมินั้นมีในส่วนของ สิ่งที่เรียกว่า skill กดที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมอันนั้นค่อยไปดูกันในเกมแล้วกันนะว่าเป็นไงนะผมก็ยังไม่ค่อยทราบแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันว่าตัวละครคุรุมินั้นติด stack แล้วก็อะไรสักอย่าง skill กด 12 skill มันจะเป็นยังไงเนาะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวมารีวิวตัวละครคุรุมิใน map กันดีกว่านะว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะผมแอบไปดูในส่วนของ skill มาบ้างล่ะบอกเลยว่าวุ่นวายมากเนาะโอเคมาก็ขออนุญาตวางตัวละครคุรุมิเลยแล้วกัน แล้วก็ขออนุญาตอัพเต็มเลยไหมยังก่อนแล้วกันเนาะเรามาดู passive เขาเรียกว่า skill กดกันเลยดีกว่า จะสังเกตได้ว่าคุรุมิมี skill กดทั้งหมด 12 skill เลย ทีนี้แต่ละ skill ก็จะมีความแตกต่างกันเช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ทีละอันแล้วกันเนี่ยโหยาวมากเห็นปะเยอะมากๆเลยทุกคน โอเคมา เรามาเริ่มที่อันแรกเลยก็คือ a l e f เบดอีเมลอะไรพวกนี้มันเรียงกันเลยนะทุกคน เราก็กดเรียงไปเลยเนี่ย เรียงจาก ซ้ายบนไปขวาแล้วก็ซ้ายไปขวาเนาะประมาณนั้น อันแรกมันบอกว่าคุรุมิจะทำให้คุรุมิโจมตีติดลบ 100%ก็คือตีตลอดเวลาเนาะไม่มี cooldown แล้วก็ต่อมาก็คือคุรุมิจะเป็นอมตะก็คือน่าจะไม่โดนสถานะอะไรเลยเนาะประมาณนั้น แล้วก็คุรุมิจะเพิ่ม damage ให้ตัวเองไปเลย 300%ตรงตัว ดาเลตจะทำการ stun all enemy เป็นเวลา 30 วินาที ต่อมา T remove all enemy shield ก็คือทำให้ monster ที่มี shield อะลบ shield ออกไปเนาะประมาณนั้น แล้วก็ Veil อ่านผิดขออภัยทำการหักเลือดมอน 15% all enemy เลย แล้วก็ ต่อมาซายิน ซายินก็คือทำการ stun duration นานขึ้น 10 วินาทีเนาะสามารถ stack ได้สูงสุด 30 วินาที ประมาณนั้นก็คือทำ combo กับ passive ที่มันทำ stun นานๆเลย แล้วก็ deduct all enemy ก็คือทำให้ enemy ทำการลด movement ทำเดินช้าลง 50%เป็นเวลา 20 วิเนาะถ้าแปลผิดขออภัย แล้วก็คุรุมิจะทำการเพิ่ม damage อีก 100%โอเคทำการ stun all enemy ในระยะอีก 10 10 วิ รวมไปถึงได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 50%สูงสุดอยู่ที่ 300%อีก โหไปหนึ่งนะ buff มันเยอะมาก นี่มันต้อง โหแล้วก็ ยอดเบ็ด return ก็คือทำให้ monster ทั้งหมดกลับ สู่บ้านเกิดก็คือ วนกลับมาอยู่ที่เนี่ยจุดเกิดหลักเลยประมาณนั้นเนาะskill เยอะมากๆ แล้วก็ต่อมาเป็นยอดกิเมล อันนี้จะสร้าง damage 4,000%กับ Attack all enemy in state ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ในระยะเนาะประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ ยาวนะ ไม่ได้ยาวมากหรอก มันค่อนข้างที่จะหลากหลาย ทีนี้ถ้าผมกดรัวๆ skill ทั้งหมด คอมจะ lag ปะวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาดูขั้นแรกกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนั้น damage คุรุมิอยู่ที่ 300,000โอเค ก็โจมตีไปทางตรงเนาะ แล้วขั้นนี้เป็น full หรือเปล่าไม่ full โอเค ถ้า full ก็น่าจะโกง ประมาณนี้ทุกคน ขั้นนี้ก็โจมตีเป็น circle เนาะ แล้วก็ขออนุญาตอัพเต็มไปเลยแล้วกันครับ damage 7 ล้านเลยเหรอ โห7 ล้านเลยเหรอ โอเค แล้วก็ทีนี้เรามากด skill กันเลยดีกว่า กด auto ผมลองดูแล้ว มันกดได้แค่2 skill แรกใน auto อะเรากดเองดีกว่า ทีนี้ไปดูทีละ skill แบบช้าๆชัดๆกันเลยดีกว่าทุกคนเนาะว่าแต่ละแอนิเมชันเป็นไงบ้าง ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เอาสักมุมสักตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเคมา อันแรกอเล็บ โอเค อันนี้ทำ buff ตัวเอง อันแรก buff ตัวเองทำให้ตีไวขึ้น 100%อันสองเบ็ด อันสอง <laughs> อยู่นานมากเสียงเอฟเฟกต์ผมขอเบาเสียงนิดนึงดีกว่า เพราะว่าบางคนน่าจะหูแตก โอเคมา อันสองคืออะไรนะ ผมอันสองคือทำให้เป็นอมตะอันสามกิเมล ผมว่าแอนิเมชันแต่ละอันก็น่าจะเหมือนกันแล้ว ถ้างั้นผมขอไล่เรียง buff ให้หมดเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดรัวๆเลย เสียงมันดังจริงนะ เสียงมันดังมาก โอเค ต่อมา อันนี้ stack ได้เหรอ กด skill แล้ว stack ได้เนาะนี่ไงทำการ remove all enemy shield ก็คือ โอเคทำให้ monster ที่มี shield ลบ shield ไปเลย อนาคตอาจจะได้ใช้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็กดอันนี้ไม่มี cooldown เนาะ อันนี้ cooldown แค่ อุ้ยอันนี้มี cooldown จำกัดแฮะ อย่างเช่นในสามอันแรกอะ cooldown มันค่อนข้างนานมาก แต่อันสี่อะ อันสี่นี่คืออันอะไรวะ <laughs> ว่าแต่ผมเองยังจำไม่ได้อะมันเยอะมาก อันสี่คือ stun enemy ก็คือ cooldown ก็สามารถวนกลับมาใช้ได้เนาะ แต่พวกนี้ไม่ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ โอเค ต่อไปอันที่156โอเค อันที่หก อันที่หกก็วนกลับมาใช้ได้หนึ่ง สามสี่ห้าหกหกก็ทำการวิทำการลบเลือดมอน สามารถวนกลับมาใช้ได้นะ ทีละ15%โอเค ไปต่อเลย อันนี้ก็วนกลับมาใช้ได้ stun มอนทำให้มอนโดน stun นานขึ้น แต่ละครั้งที่ใช้เนาะสูงสุดอยู่ที่30วิประมาณนั้นเลย ต่อมาก็แปด แปดก็ทำให้ monster ถูก slow 50%เป็นเวลา20วิ ต่อมาเต็ดเต็ดคือ ทำการบวก damage ให้คุรุมิใช่หรือไม่ 100% โอเค Increase น่าจะบวก damage ป่ะ หรือว่าผมแปลผิด Increase คือนั่นวะ Increase คือทำ damage ป่ะ ไม่ชัวร์นะอันนี้ ถ้าผิดขออภัยนะทุกคน Increase เหรอจำไม่ได้แฮะ sorry sorry แล้วก็ยอด stun all enemy ยอดนี้ น่าจะเป็นบวก damage นะ Increase อะโอเค อันนี้ stun all enemy ในระยะ 10 วินาที แล้วก็บวก damage ให้กับตัวเองอีก 50%ไปอีก แล้วก็ยอดเบสยอดเบสทำให้ monster spawn กลับฐาน return อะ return กลับฐานให้หมด โอเค แล้วก็ยอดกิเมลทำ damage 4,000%โอเค ทุก skill มีแอนิเมชันเดียวกันหมด แต่นี่คือ 4,000%ก็ damage 188M เนาะถามว่าอยู่นานไหมก็อยู่โอเค ประมาณนี้ทุกคนในส่วนของเจ้าคุรุมิเนาะไม่มีอะไรมากก็ auto ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าผมลองแล้ว auto มันได้แค่2 skill แรกนะณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปนะทุกคนณปัจจุบันเนี่ยมันได้แค่2 skill แรก เหมือนกิวเลยกิวมี3 skill ใช่ปะกด auto ก็ได้แค่2 skill ประมาณนั้นแหละ ก็ต้องไปกันต่อเนี่ยพวกเนี้ยก็ที่เหลือก็น่าจะคุม macro เองกดเองเนาะประมาณนั้นถ้าถามว่าผมกดอะไรดีก็น่าจะกดมั่ว ใช่ ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้ทุกคนในส่วนของเจ้าตัวละครคุรุมินะถามว่าเก่งไหมผมว่าดูดีเลย ไม่ได้แย่เลย ค่อนข้างตีไวนะแอนิเมชันติดแค่แอนิเมชันไม่งั้นตีรัวมากเนาะตี1วิเองติดแอนิเมชันหนึ่งหนึ่งน่าจะติดแอนิเมชันประมาณนี้ทุกคนในส่วนของเจ้าตัวละครอย่างคุรุมินะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าไม่ได้แย่เลย คือน่าจะเอามาสำหรับผมนะ ผมน่าจะเอามาทำให้มอนมันติดเทคทำให้โดน damage แรงขึ้นละกัน พวกตัวกิลกาเมสหรือชินระจะได้ตีแรงขึ้นเนาะประมาณนั้นมันก็ติดเทคประมาณ100 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยป่ะ จากหลายๆ passive เนี่ยก็อีก60ไอ้นี่ก็บวก damage ไม่ใช่ก็เนี่ย increase target อันนี้ก็ใช่บวก damage เออมันเยอะแยะไปหมดเลยอะค่อนข้างงงนะ แต่เป็นตัวละครที่เอามายืนงั่งๆ แล้วก็ตีไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะสำหรับตัวละครอย่างคุรุมิก็โอเค เป็น damage ได้แล้วก็ support ได้เนาะ